สบายดีป่ะลุงพบกับช่องของน้องมิตรอีกแล้วป่ะลุงสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขสุขคนเด้อ มื้อนี้ลงมาตัดหญ้าป่ะลุงมื้อนี้ โอ้บ่าวต้าเพิ่นตัดหญ้าอยู่ทางนั้น พากันลุยแต่เช้าป่ะลุง แต่ว่าแดดออกแล้วป่ะลุงเอ้ยแต่เช้าผัด ตื่นมาผัด แดดออกเลยป่ะลุงเอ้ยประมาณห้าโมงกว่านี่แหละ แดดออกแต่เช้าเลยมื้อนี้ แดดแจ้แดดแจ้งเลยท้องฟ้าแจ่มใสป่ะลุงเอ้ย นี่บ่มี ขี้ฝาเลย อือหือ พากันลุยป่ะลุงเอ้ย จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อป่ะลุงเด้อลุยตัดหญ้ามื้อนี้เอารถไถนาลงมาเลยป่ะลุงเอ้ยผู้ เพราะว่าเนื่องจากว่าเอาซาเล้งลงมา เอารถพ่วงลงมาน่ะมันอยากคาต้มป่ะลุงเอ้ยเอารถไถลงมาบ่มีค่าป่ะลุงเอ้ยเอารถไถลงมา นี่ เบิ่งบ่าวต้าตัดหญ้าป่ะลุงบัดนี้ นี่ บ่าวต้าพาลุยอีกแล้วป่ะลุงเอ้ย เป็นผู้
สบายดีพี่น้อง
บ่าวต้าเป็นผู้ตัดป่ะลุง
ไว้ใจดีมาซอยหน่อยเด้อ
แม่นไผใจดีก็มาซอยนี่เด้อป่ะลุง
ซอยตัดหญ้าหน่อยเด้อ
ซอยตัดหญ้าแล้วก็เก็บหญ้าป่ะลุงเอ้ย นี่ โอ้ต หมอกตกอีก ข้าวบ่าวต้าก็กำลังเขียวงามเลยป่ะลุงเอ้ย เออ บ่าวต้าตัดแล้วจักหน่อยจักสิ ไปกวาดป่ะลุงบัดนี้ อือหือ แดดแจ๊ดแดดแจ้งแต่เช้าเลย นี่ เดี๋ยวไปกวาดหญ้าก่อนป่ะลุงบัดนี้ กวาดหญ้าไว้แล้วแล้วก็ เก็บใส่กระสอบป่ะลุง แล้วก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ได้อป่ะลุงเด้อ ผ่านไปหลายนาทีป่ะลุงเอ้ย บ่าวต้าเพิ่นว่าพอแล้วเพิ่นว่า
พอแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยเมื่อย
ได้หลายเติบป่ะลุง
มันแดด เอาสำเร็จกับพ่อเดี๋ยวมือหนาตัดใหม่
แม่นงัวก็
เมื่อยแห้งเมื่อยแห้ง
กินนะ ให้กินตลอดป่ะลุงเอ้ย เอ้ ได้หลายเติบผู้หญ้าเฮาก็ตามคันนาป่ะลุง เป็นจุกเป็นจุกอยู่เป็นกองเป็นกองแม่นไปเลยคันนี้ก็บ่กวาดบ่ทันแล้วอีกป่ะลุงไปหั่น บ่าวต้าเพิ่นว่าพอแล้วพอแล้วเพิ่นว่าพอก่อนเพิ่นว่าพู้ตะเวนก็ ขึ้นสวยเติบแล้วป่ะลุง เด้อผู้ใดใจดีก็มาเก็บหญ้าซอยเด้อป่ะลุงเด้อ กวาดหญ้าก็บ่ทันแล้วป่ะลุงเอ้ย ยังอีกสองคันนาพู้ก็สิแล้ว จังไดก็ สู้ๆป่ะลุงเอ้ย ให้งัวเฮากินเอง นี่ เก็บแล้วนี่ก็ได้หลายกระสอบเติบปะลุงหญ้าเอาก็
หายใจดีหมดจอมาซอยเด้อพี่น้อง
ใครใจดีมาจอมาซอยบ่าวต้าเพิ่นนะ รถไถแก่ฟางเฮาเอาลงมาแก่หญ้าอีกปะลุง
จอมาซอยเด้อ
สายลุยเลย เมื่อก่อนลุยน้ำ หนอง แก่ฟางมื้อนี้ มาลุยดำตามคันนาปะลุงเอ้ยแก่หญ้ามื้อนี้ รถไถเฮา บุกอย่างใหญ่เลย ตอนนี้บ่าวต้าเพิ่นตัดแล้วก็มาฮุบปะลุงเดี๋ยวไป กวาดหญ้ากับปะลุงเอ้ยกวาดหญ้าแล้ว ถ่ายคลิปให้ปะลุงชมอีก บาทหนึ่ง หลังจากที่กวาดแล้วปะลุงก็เลยมา กินน้ำกินน้ำแล้วสิเกียมสิไปเก็บหญ้าต่อปะลุงไอ้บัดนี้ บ่าวต้าเพิ่นเก็บได้กระสอบหนึ่งแล้วนะ สอบสองอยู่นี่ เพิ่นเก็บได้สองสอบแล้วปะลุงไอ้บ่าวต้า เดี๋ยวไป ลุยเก็บหญ้าทำกันปะลุงบัดนี้ โอ้บ่าวต้าเพิ่นเก็บหญ้าอยู่ทางนะ ตัดแล้วแล้วก็เก็บน้องมินฮักก็กวาดแล้วปะลุงไอ้ ถ้าลุ้นกันว่าสิได้จักกระสอบปะลุงมื้อนี้ แดดแจ๊ะแดดแจ้งเลย เหือแตกเหือแตนปะลุงเอ้ย อื้อหือ แดดเกิน สังเกตบ่มีกี่ฝาเลย ท้องฟ้าเฮา เอ้ ปลาตโอ้บ่ตาเห็นแล้ว สอบเขียวบักใหญ่เลย
นักพี่น้องแม่นัก
มาซอยเด้อปะลุงเด้อ เก็บหญ้าปะลุง พากันลุยเก็บหญ้าบัดนี้
ใจดีก็มาซอยหน่อยเด้อพี่น้อง
แม่น
โอ้ยเมื่อย เหนื่อยไรใครย่อยเลย
เพราะมันแดดปะลุงเอ้ย
ดูอย่างเดียว
แม่นสู้อย่างเดียวเลย
เพื่อ งัวเขายังรอถ่ายอยู่เพื่อนอยู่
แม่น ไปเดี๋ยวลุยเก็บหญ้าซอยบ่าวต้าปะลุงบัดนี้ หาลุ้นกัน ว่าสิได้จักกระสอบ อืมบ่าวต้าเก็บมาแล้วปะลุงเอ้ยนี่กระสอบ หลุดมือ นี่หลังจากที่เก็บ ใส่กระสอบแล้วปะลุงให้พากันคนมาใส่บัดนี้
สอบใหญ่กูบูนั่นนี่
สอบใหญ่กว่าหมู่เลย
อึบเออ
อ่าต่อ เดี๋ยวเขา คนมาแล้วก็สิมานับกันปะลุงว่าสิได้จักกระสอบบัดนี้
แม่นบ่ฮู้สิได้จักสอบมัน
แม่น
เบิดน้ำมันแค่นิดเดียวเองพี่น้อย บ่แล้วครึ่งลิตรจ้ะ
เบิดน้ำมันน้อยเดียว ตัดนะตัดหญ้าปะลุง
ประหยัดขนาดเครื่องเลย
ดีที่เครื่องประหยัดแน่
ลุยต่อพี่น้อง สังเกตกระสอบ
แม่นพักกันลุยต่อปะลุงสังเกตกระสอบสองกระสอบนั่น
โอ้
สองกระสอบเขียวตัวนั้นนะป้าตัวสอบบักใหญ่เลย
อยากเป็นลม แดดกระแดด
แม่นยังบ่ทันกินข้าวเช้าเลยปะลุงเอ้ยพักกันลงมาแต่เช้า
มาซอยหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ๆแม่นเอา
มาซอยแน่
เอาของเย็นๆมานำเลยปะลุงเด้อมาซอยก็ได้
อย่าลืมพกไอติมกับ เอ็ม ร้อยห้าสิบมานำ
แม่น
เพราะจะได้ไม่แห้งเลย
แม่น
ลุยต่ออีกพี่น้องเหลือ สองสี่หกสอบ
หกกระสอบ
เหลือหกกระสอบเอามาเถอะละสอง
แม่นไปลุยกันเลยปะลุงเดี๋ยวไปเอากระสอบหญ้ากับปะลุงบัดนี้
ไป
เดี๋ยวให้บ่าวต้าเพิ่นนับกระสอบปะลุงบัดนี้
แล้วที่นับเบิ่งได้ยักสอบพี่น้องเอ้ย
แม่น
สอง สี่ หก แปดสิบ สอง สิบสี่สอบพี่น้องสิบสี่ทางข้างหลังน้องมิตร
สิบสี่ กระสอบปะลุงป้าตัว แค่แต่หาเอารถไถนาลงมาปะลุง
ก็ เอารถไถนามาใส่เลยแต่ซาเล้งนี่ประมาณสามลูก
เด้สองสอบตัวนี้ แม่นประมาณสามลบ สเล็งได้เทื่อละหาสอบปะลุงสเล็ง
แมนประมาณสามลบเลย
แม่นอันนี้เอาเห็ดเป็นลบเดียวเลยปะลุง เอาขึ้นรถไถหน้าเลยสอบนะโคตรนักเลยสอบแล้วมันตกน้ำ
เออ อ้าวเธอนักผักเลยกัน
ยกจนสิบ่ได้มันหนักมันตกน้ำปะลุงเลย สอบนั่น นี่เอาขึ้นรถไถหน้าเลยปะลุง อ้าต่อ
บ่ต้องมัดปากเลย มันบ่เหี่ยนะ
นี่พากันเอาขึ้นรถไถปะลุงบัดนี้ รถไถเฮากับปูน ต่อทางขึ้นฮอดปูนปะลุง
เอาไว้แกหยาเออแกเพื่อง
ไว้เอาไว้แก่ฟางให้วัว ฟางเฮาก็ใกล้สิเบิดแล้วปะลุงเอ้ย
ก็เลยพากันเร่งตัดหญ้ามา
แม่นพากันเร่งตัดหญ้านำ ให้กินทั้งฟางทั้งหญ้าบาดเบิดฟางก็กินหญ้าอย่างเดียวปะลุงบัดนี้พากันลุยตัดหญ้าอย่างเดียวบัดนี้ ให้งัวปะลุงเอ้ย ขึ้นไปแล้วหกกระสอบ
เออกระสอบหยักอันนี้
กระสอบที่เจ็ด
กระสอบเขาจะใส่ลูกป้ามาขาย
อืม เขาเจ้าใส่ลูกป้ามาแล้วเขาเจ้าให้เลยให้กระสอบเลย
แถมใหม่เลย
แปดสอบ เก้าสอบ
เดี๋ยวหาสอบบัน
เหลือห้ากระสอบปะลุง เดี๋ยวใส่บะตาเอาขึ้นรถกับปะลุงบัดนี้ สังเกตหนทางครับปะลุง นี่ยังธรรมดาแต่ว่าถอยหลังเข้ามาปะลุง เพราะมันเลี้ยวบ่ได้ พอได้ล้มแต่รถ นี่รถไถนาเขาก็ ลุยเลยไปลงไป ได้สิบสี่กระสอบเบาๆไปลุง อ่าต
เอาเอ้ย
แมน
เมื่อยเป็นธรรมดา
เพอเขายังบ่มีแป้งหญ้านะปะลุงเขาก็เลยได้ตัดหญ้าตามคันนา ได้แป้งหญ้าแพงโกลาจัก หนึ่งแปลงก็คือสิดีไปลุงเอ้ย แต่เขายังบ่มีที่อีก บ่มีที่ปลูก ก็เลยต้องได้ เอาหญ้าตามคันไถนาไปลุงเอ้ย นี่เดี๋ยวขึ้นรถก่อนไปลุง จะบ่ทันบ่ตาเพราะว่าเพิ่น ใช้สิ่ง เบิ่งหนทางเฮา อ่าต ลุยถ้าสะเล่งมานี่อยากฆ่าไปผู้ไปลุงเอ้ยบืน มื้อน่ะแกเต็มสะเล่งมาลุยได้นี่แต่ไปลุงเอ้ยบิดว่าสั่นเลยสะเล่ง ย่านสะเล่งฆ่าเดี๋ยวบ่มีย่านฆ่าไปลุง มีแต่ย่านแต่ บ่ล้มทาง แต่ว่าเฮาก็มาเลี้ยวอยู่พี่แหละ เลี้ยวอยู่นี่แล้วก็ถอยหลังลงไปหลุมเลย อือหือครับ ภาพบ่คมบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเด้อปะลุงเด้อ โอ้ หนทางเฮาก็ อือหือ สายลุยไปเลยเด้เครื่อง เครื่องตัดหญ้าเฮาก็ บ่ต้าประหยัดน้ำมันขนาดเพิ่นว่าดีแหละไปเลยประหยัดน้ำมันเพราะ เฮาก็น้ำมันก็แพงแน่ไปลุงเฮาก็ซื้อ น้ำมันมาตัดหญ้าก็คือสิได้หลายรอบอยู่ดอกต่อลิตร เอ่ เอ่อ ต้องสั่นขอโทษขออภัยบ่ลุงขี่รถไถ พิกัดเฮาก็ อยู่ใกล้เติบปะลุง นู่น โอ้อยู่เทิงไปแหละ แต่ว่าผ่านเฮือนใหม่น้องมิตรปะลุง ผ่าน ผ่านน้องสะผ่านนั่น หญ้าหวานครับปะลุงคันน้องเลย นี่ อ่าตัวบ่าวต้าซิ่งเลยไปเลย ตอนนี้พักกันหิวข้าวแห้ง ทั้งน้องคิดกับน้องนีดเพิ่นลกหญ้าอยู่ทางนั้น นี่ พักกันลกหญ้า สองไอ้น้องลกหญ้า สองไอ้น้องพักกันไปตัดหญ้าปะลุง แบ่งเวียกกันลกหญ้าในหน้าเขาเขาเอง นี่ ภาพ บ่คมบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเด้อปะลุง นี่แกมาหาเทือนแล้วก็สิเอาให้งัวปะลุงเอ้ย ละหาอาบน้ำกินข้าว สวยแล้วได้ปะลุงมาหานี่น้ำมีคอลาแล้วปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อปะลุงเด้อพอกันคลิปหน้าปะลุง สบายดี